ความอยากที่อยากจะคิดเนี่ย พระองค์เรียกภวตัณหา หรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะคือภพปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิคือเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก นี่เป็นสังโยชน์ตัวหนึ่ง เมื่อได้ภพแล้วไม่พอ คิดแล้วก็อยากคิดต่อ เราก็ คิดต่อไป การคิดต่อเนี่ย เรียกว่าเป็นชาติ หรือเรียกว่าอุบัติหรืออุปติ นะ พระองค์เรียกสังโยชน์ตัวนี้ว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติก็คืออุบัติคือการเกิด ปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิคือเครื่องผูกหรือเครื่องร้อยลัด การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกรับรู้ปุ๊บได้ภพ ตรงนี้ สังโยชน์ที่สร้างภพ รู้ต่ออันนี้สังโยชน์ที่สร้างการเกิด เห็นไหม การละนันทิเป็นการดับ ซึ่งสังโยชน์สองตัวนี้ ดับสังโยชน์สองตัวนี้ได้ ได้อรหันต์ นะ ดับสังโยชน์ที่สร้างการเกิดได้อย่างเดียวแต่ยังสร้างภพอยู่ แต่ไม่ปรุงต่อ จะได้อันตราปรินิพพายี จะปรินิพพานหลังกายแตกทำลาย ถ้าละสองตัวยังไม่ได้แต่สังโยชน์ห้า สิ้นสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำละได้ ก็จะไปเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ไปเกิดในสุทธาวาสชั้นที่ห้า หรือถ้าแย่ที่สุดกว่านั้น แต่ยังใช้มรรควิธีเหมือนเดิมอย่างนี้ ก็จะได้เป็นสกทาคามี นะเป็นอริยบุคคลขั้นที่สอง นี่ก็คือผลจากการละสังโยชน์สองตัวนี้ สังโยชน์ที่สร้างภพและสังโยชน์ที่สร้างการเกิด นี่คือเหตุผลของการละนันทิ ละไปทำไม ละเพื่อ ไม่ให้วิญญาณไปมีที่ตั้ง พระศาสดาเนี่ยตรัส วิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือน พืช หรือเมล็ดพืช ภพเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนา พระศาสดาบอกถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณไปตั้งแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี พระองค์ใช้คำว่าปุนัพภวาพินิพพติ ปุณะคือซ้ำภวาภวะคือภพภพซ้ำหรือภพใหม่ พิคือภัยที่น่ากลัวนิพพตินิพพตะก็คือสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ทุกครั้งที่เรานึกคิดเรื่องใดนั้นคือภพใหม่ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีภพใหม่เกิดแล้ว ถ้าร่างกายเกิด หัวใจวายตายเส้นโลหิตในสมองแตกตายปึ้ง เรากำลังคิดเรื่องใดอัตภาพของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นที่วิญญาณมันไปคิดไปนึกตรงนั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี โยมกำลังคิดเรื่องอะไรล่ะ คิดเรื่องฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระศาสดา เป็นผู้ฉลาดในผืนนาคือฉลาดในกรรม เป็นผู้มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด ก็จะบอกว่าอัตภาพของสัตว์นั้นจะได้ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นี่คือความจริงที่ เราทุกคนเรียนรู้ได้ และทุกคนมีหมดเลย